ครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกลับมาพบเจอกับผมหนึ่งยุคคนวิเศษสังนะครับอีซี่ยุคคนข่าวประชาชนนะครับวันนี้มาเจอกับคุณผู้ชมนะครับหลังจากที่เกิดกระแสข่าวหรือว่าข่าวปลอมแลวครับว่าง่ายๆว่าตั้งแต่วันที่10มิถุนายนที่ผ่านมาการจ่ายเงินของกลุ่มเปราะบ,บางได้ถูกอนุมัติออกไปแล้วเนี่ยนะครับผมยืนยันตรงนี้นะครับว่าไม่เป็นความจริงนะครับ ลุ่มเปราะบางซึ่งจากเดิมเนี่ยมีอยู่13ล้านคนแต่ถูกตัดกรณีที่มีการซ้ำซ้อนลงเหลือ6ล้าน9แสนคนยืนยันตรงนี้นะครับว่าล่าช้ามากๆยังไม่ได้เข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีอีกรอบหนึ่งเลยนะครับคุณผู้ชมครับคือตอนแรกเนี่ยครมออนุมัติ13ล้านใช้เงิน39,000ล้านบาทเพราะเฉลี่ยคนละประมาณ3,000บาทนะครับคุณผู้ชมครับแต่หลังจากนั้นเนี่ยคณะกรรมการเยียวยาเขาตัดออก เหลือแค่เพียง6ล้าน9 th. ซึ่งต้องเอาเข้าที่ประชุคมคอรมออีกรอบหนึ่งย้ำนะครับข่าวที่ปล่อยออกมาไม่เป็นความจริงนะครับ <laughs> ผมอยากบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าหากคุณผู้ชมติดตามข่าวสารประเภทเรื่องของการเยียวยามาตรการช่วยเหลือต่างๆนะครับกด CF เ r s t เพจ e a s y ยุคนได้เลยนะครับและก็เฝ้าติดตามข้อมูลจากเพจนี้ได้เลยนะครับผมรายงานของจริงของแท้ข่าวชัดเจนแน่นอนนะครับย้ำนะครับว่าไม่เป็นความจริงแม้ว่า เราอยากจะให้มันเป็นความจริงขนาดไหนก็ตามซึ่งผมตั้งหลักเอาไว้แล้วนะครับว่าณขนาดนี้มีคนที่ยังไม่เคยได้รับการช่วยเหลืออะไรเลยเนี่ยนะครับกระทรวงการคลังบอกว่ามี9ล้านคนแต่ผมบอกว่ามันเกิน10บล้านคนอย่างแน่นอนหากเอาไปรวมกับกลุ่มประกันสังคมก็ดีหรือเอาไปรวมกับกลุ่มนักมวยนักกีฬาริเกลำตัดจากกระทรวงวัฒนธรรมนะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อยากที่จะส่งสัญญ,ญาณไปถึงรัฐบาลน่นะครับว่าต้องรีบ อย่างเงียบสำหรับคน9ล้านสิล้านคนที่ว่านี้เนี่ยนะครับและวันนี้ข่าวที่จะเอามาตอกย้ำในเรื่องของสถานการณ์เรื่องปากท้องเรื่องเศรษฐกิจธกธซึ่งพูดได้เลยแหะครับว<อ>่ามันเป็นการชี้ชะตาเก้าอี้นายกรัฐมนตรีของคุณเอกประยุทธ์นะครับสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับการชี้ชะตาเก้าอี้นายกไม่ได้อยู่ที่พรรคการเมืองไม่ได้อยู่ที่อะไรทั้งนั้นนะครับมันอยู่ที่ปากท้องและเศรษฐกิจ ของประชาชนหลังจากนี้เพราะอะไรเพราะการติดตามข้อมูลข่าวสารในแต่ละวันเนี่ยนะครับพบปัญหาความเดือดร้อนคนตกงานคนถูกลดวันทํางานคนเป็นหนี้เป็นสินไม่สามารถที่จะหาไรายได้ให้ได้แบบเดิมไปผ่อนชําระนี่จนกลายเป็นบุคคลที่เจ๊งหรือว่าล้มละลายไปนในท้ายที่สุดนะครับมีข่าวเล็กๆเ,เกิดขึ้นข่าวหนึ่งในวันนี้แต่จริงๆมันเป็นข่าวใหญ่นะครับ เพราะมันเกิดขึ้นหลายจุดนักข่าวอาจจะทำข่าวได้ไม่ครบนั่นก็คือกรณีที่โรงงานปิดตัวอย่างกระทันหันนับตั้งแต่โควิดที่ผ่านมามีข่าวโรงงานปิดตัวอย่างกระทันหันตอนนี้ยังไม่ได้มีการไปบันทึกสถิติที่ชัดเจนนะครับว่าเจ๊งไปแล้วปิดงานไปแล้วเนี่ยนะครับสักเท่าไหร่ล่าสุดเป็นผู้ใช้ Facebook ที่ชื่อวัถตถิวั์เขาโพสครับบอกว่าขอบคุณประสบการณ์8ปี หลังจากที่บริษัทเลิกจ้างอย่างกระทันหันหลายชีวิตต้องตกงานยังไม่ทันตั้งตัวเขาบอกว่าเห็นคนอื่นมาเยอะสุดท้ายเป็นเราเสียเองที่ต้องบอกลาไม่คิดว่าจะมีวันนี้นี่ครับเขาบอกเลยนะครับว่าไม่คิดว่าจะมีวันนี้เขาทำงานมา8ปีเขาบอกว่าในช่วงโควิด3ามเดือนเนี่ยเห็นชะตากรรมของหลายคนที่บ่นว่างานหายากไม่มีงานทำหรือว่าตกงานอย่างกระทันหัน ไม่คิดไม่ฝันว่าจะถึงคิวของตนเองนะครับถึงเวลาต้องโบกมือลาประสบการณ์8ปีนี่ฮะคุณผู้ชมครับสุดท้ายเราเองก็ต้องบอกลาณ AAT บอวินขอบคุณประสบการณ์8กว่าปีที่ทำให้มีถึงทุกวันนี้ปลายทางขอนแก่น Hashtag ลาแล้วนะกบอวิน Hashtag สู้ต่อไปครับโชคดีทุกคน เขาอยู่ที่บ่อวินครับคุณผู้ชมครับเขาตัดสินใจแล้วตกงานรอบนี้หลังจากทํางานกันมา8ปีขอกลับไปสู่บ้านเกิดที่จังหวัดขอนแก่นก็ขอให้คุณโชคดีรวมไปถึงพนวมงานคนอื่นๆที่ถูกเลิกจ้างอย่างกระทันหันประกันสังคมเตรียมรับมือ,อยังไงกระทรวงแรงงานเตรียมรับมือ,อยังไงเคยออกมาแถลงข่าวเคยออกมาเตรียมความพร้อมรับมือไหมว่าแรงงานในระบบร่วมๆ่วม,วม11ล้านคนเนี่ยนะครับ หากสถานการณ์หลังจากนี้มันย่ำแย่ต่อไปอีกแล้วมีคนถูกเลิกจ้างมีคนตกงานอีกเป็นจำนวนมากพวกคุณจะรองรับตรงนี้อย่างไรเพราะขนาดปัจจุบันนี้ยังเหลือคนอีกเป็นสิบล้านนะครับที่ยังไม่รับการช่วยเหลือหรือว่าเยียวยาเลยแม้แต่น้อยนะครับ มีคดีทางการเมืองสองเรื่องใหญ่และก็สองเรื่องติดๆเลยนะครับซึ่งจะเป็นการวิจัยตำแหน่งนายกและตำแหน่งรัฐมนตรีของบุคคลในคณะรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันโอชาหลังจากที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าตุลาการสามนูนเนี่ยนะครับ รับคำร้องที่ต้องวินิจฉัยกรณีของพรรคอนาคตใหม่ตัวของนายธนาธรจนสังคมเองก็ตั้งคำถามมานะครับว่าเอ๊ะมันมีแต่คดีของพรรคอนาคตใหม่เดิมหรือว่านายธนาธรหรือว่ากลุ่มพรรคพวกของเขาหรือไม่อย่างไรนะครับล่าสุดเราไปดูเคสนี้กันก่อนบิ๊กตู่มีหนาวจะหนาวจริงหรือเปล่าไม่รู้นะฮะบิ๊กตู่มีหนาวสารรัฐธรรมนูญรับคำร้องเพื่อไทยลุ้นวินิจฉัยพ้นนายยกรัฐมนตรี โอ้โหคุณผู้ชมครับหลายคนอาจจะบอกว่าเออไม่ได้ทราบแบบมีปีมีคุยมาก่อนนะครับว่าสามนูนเนี่ยมีคำร้องที่ส่งไปถึงเกี่ยวข้องกับการวินิจฉัยเก้าอีนายกรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธ์เราก็ไปสืบทราบมานะครับว่าเคสนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไรมีคุณอนุสรเอี่ยมสะอาดนะครับเป็นโฆษกของพรรคเพื่อไทยคนปัจจุบันเนี่ยเขาเปิดเผยนะครับว่าสารัฐธรรมนูญได้มีหนังสือ แจ้งให้ทราบว่าสารัฐธ,ธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องนะมีคำสั่งรับคำร้องกรณีที่นายสมพงษ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พักเพื่อไทยพร้อมกับคณะได้เข้าชื่อเสนอคำร้องต่อประธานสภาเพื่อขอให้ส่งคำร้องไปยังสารัฐธ,ธรรมนูญให้พิจารณาวิจฉัยว่าความเป็นรัฐมนตรีของพลเอกประยุทธจ์จันโอชานายยกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้น สิ้นสุดลงเฉพาะตัวตามรัฐธรรมนูญมากรวา170วัก1วงเล็บ4ประกอบกับมากรา160วงเล็บ5และมากรา170วัก1วงเล็บ5ประกอบมากรวา186วึ18ว่1และมากรา184วึ18ว่1วงเล็บ3หรือไม่บัดนี้สารรัฐธรรมนูญได้มีหนังสือแจ้งให้ทราบว่าสารรัฐธรรมนูญมีคำสั่งรับคำร้องดังกล่าวไว้พิจารณา เพื่อทำการวินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญมาตรา170วรรค3ประกอบกับมาตรา82วรรค1และประกอบกับพระาชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยวิธีพิจารณาของ3รัฐธรรมนูญพศ2561ในมาตรา7วงเล็บ9ซึ่งนายอนุสรบอกกันนะครับว่าเมื่อ3รัฐธรรมนูญได้แจ้งคำสั่งรับคำร้องดังกล่าวพักเพื่อไทยและพักร่วมฝ่ายค้านขอเชิญชวนเ,เขาใช้คำว่า ขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนร่วมกันติดตามการพิจารณาวินิจฉัยของสามรัฐธรรมนูญในประเด็นที่พลเอกประยุทธ์อยู่บ้านพักของทหารโดยไม่มีสิทธิ์การพักอาศัยหรือไม่ต่อไปอ่ะคำร้องนี้จะพูดกันง่ายๆก็เป็นคำร้องที่หัวหน้าพักเพื่อไทยพร้อมด้วยเพื่อนสมาชิกสสนะครับส่งคำร้องผ่านคุณชวนไปยังตุลาการสามนูนนะครับว่าการที่พลเอกประยุทธ์ยัง อยู่ในบ้านพักทหารนั้นเนี่ยนะครับมันทําให้ขัดกับรัฐธรรมนูญและทําให้พลเอกประยุทธ์ต้องพ้นสภาพการเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่เอาว่าสรุปนขณะนี้ตุลาการสามนูนรับคําร้องนะครับเมื่อรับคําร้องเสร็จปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนก่อนนะอันนี้ก็ต้องเอาให้ชัดก่อนก็ต้องเข้าสู่กระบวนการไต่สวนพอไต่สวนเสร็จปุ๊บถึงจะมารอลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าตุลาการสามนูนเนี่ยจะนัดอ่านคำมินฉัยเมื่อไหรอย่างไรซึ่งก็ต้องรอกันก่อน นะครับยังไม่ใช่เรื่องปัจจุบันทันด่วนแต่ว่าเอาละมันก็เป็นจะใช้คําว่าเป็นคดีแรกได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแต่ก็จําไม่ได้นะครับว่าพลเอกประยุทธ์เนี่ยเคยมีคดีที่ไปถึงสารรัฐธรรมนูญหรือไม่นี่อาจจะเป็นคดีแรกเลยนะฮะคุณผู้ชมครับหลังจากที่ตั้งรัฐบาลชุดนี้กันขึ้นมาเรื่องการวินิจฉัยสถานะรัฐมนตรีไม่ได้มีแต่กรณีของพลเอกประยุทธ์เท่านั้นนะครับที่เกิดขึ้นล่าสุดเพราะ คณะของฝ่ายค้านเนี่ยนะครับเขาก็ลงชื่อส,อสอสอสมเรื่องให้กับประธานชวนส่งเรื่องของผู้กองธรรมนัตหรือว่าร้อยเอกธรรมนัตพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้สา,ารุ่นเนี่ยวินิจฉัยด้วยนะครับว่าสมควรที่จะพ้นจากเก้าอี้รัฐมนตรีหรือไม่อย่างไรเรามาดูกันสักหน่อยนะครับว่าประเด็นของผู้กองธรรมนัตเนี่ยคือเรื่องไหนซึ่งถ้าจะให้เดากันผมว่าคงเดากันไม่ยาก,กน,นะครับจะเป็นกรณีที่ พราะเอกธรรมนัตเคยต้องอภพิพากษาที่ศาลของประเทศออสเตรเลียนะครับทีนี้เรามาดูเอารายละเอียดเป๊ะๆกันดีกว่าว่ากระบวนการเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วจะทําให้เก้าอี้รัฐมนตรีของผู้กองธรรมนัตหลุดหรือไม่คุณชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทรนราษฎรได้ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเมื่อวันที่10มิถุนายนที่ผ่านมาได้ลงนามในคำร้องที่สสพักฝ่ายค้านขอย,ยื่นเรื่องส่งต่อไปอยังสามรัฐธรรมนูญวิจัยสมาชิกภาพ ความเป็นรัฐมนตรีของร้อยเอกธรรมนัฐพงผ่าว่าจะสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่จาก2ประเด็นสําคัญเข้าเรื่องนะฮะจาก2ประเด็นสําคัญ1ก็คือกรณีที่มีความเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเคยถูกจําคุกในประเทศออสเตรเลีย 2. กรณีที่ภรรยาถือหุ้นในตลาดคลองเตยซึ่งเป็นคู่สัญญากับการท่าเบือแห่งประเทศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานของรัฐเข้าข่ายลาักษณะการต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ เรียกว่าเป็น2เรื่องที่หนักเอาเรื่องเลยนะฮะเมื่อถึงตุลาการ3รับนูนสอสอพักฝ่ายค้านนาโดยพักเก้าวไกลเนี่ยเขารวบรวมรายชื่อนะครับแล้วก็ยื่นต่อคุณชวนไปเมื่อวันที่27พฤษภาคมที่ผ่านมาโดยมองนะครับว่าทั้งสองกรณีอาจจะนําไปสู่การขัดกันแห่งผลประโยชน์ทําให้ร้อยเอกธรรมนัตขาดคุณสมบัติของความเป็นรัฐมนตรีและเป็นผลมาจากการอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาและการตรวจสอบในชั้นของคณะกรรมการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบหรือว่าปาปชของสภาพูดแทนราษฎรนะครับซึ่งตัวของผู้กองธรรมนัฐได้ชี้แจงต่อที่ประชุมไปแล้วนะครับว่าตำรวจออสเตรเลียเข้าใจผิดคิดว่าเฮโรอีนนั้นเป็นเฮโรอีนแต่จริงๆไม่ใช่เป็นเฮโรอีนความจริงมันคือแป้งจําได้ไหมครับก็เป็นวัฒกรรมที่ฝ่ายตรงข,ข้ามผู้กองธรรมนัฐเนี่ยเอามาร้อนเรียนอยู่ตลอดเวลานะครับมันคือแป้งไม่ใช่เฮโรอีนพร้อมยืนยันนะครับว่ามีคุณสมบัติ คดีที่เคยต้องโทษได้รับการล้างมลทินมาแล้วสองครั้งตามพระราชบัญญัติล้างมลทินปี2539และ2550ขณะที่นายจรัญพักดีธนากูลนะครับอดีตตุลาการสารรับนูนเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้กับรายการทัวทั์ช่องหนึ่งนะครับว่ากรณีการต้องโทษของร้อยเอกธรรมนัฐไม่เกี่ยวกับศาลไทยซึ่งการจะได้รับการล้างมลทินต้องเป็นผู้ที่ถูกลงโทษตามกฎหมายไทยเท่านั้นไม่เกี่ยวกับความผิดในต่างประเทศ แต่ก็ต้องดูว่าพฤติกรรมอย่างนั้นเข้าข่ายเป็นพฤติกรรมเสื่อมเสียหรือไม่ซึ่งเป็นลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งทางการเมืองส่วนประเด็นที่ร้อยเอกธรรมนัฐเคยให้ถูกออกจากราชการนั้นแม้จะมีผลตามพรบล้างมลทินก็จริงแต่ตามรัฐธรรมนูญกำหนดลักษณะต้องห้ามผู้ที่เคยถูกสั่งให้พ้นจากราชการเพราะทุจริดในหน้าที่ หรือประพฤติมิชอบในวงราชการซึ่งต้องดูว่าการถูกให้ออกครั้งนั้นเข้าข่ายกรณีนี้หรือไม่และอีกประเด็นสําคัญนะครับคุณผู้ชมครับนั่นก็คือกรณีที่ออกจากราชการและอ้างพรบรล้างมลทินมันก็เกิดขึ้นกับสวคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือนายระวีรุ่งเรืองอดีตสวที่เมื่อสองวันที่แล้วเนี่ยนะครับสามรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยให้นายระวีเนี่ยนะครับพ้นออกจากตำแหน่งสวมาแล้ว ด้วยเหตุผลที่บอกว่าถูกให้ออกจากราชการเพราะประพฤติชั่วร้ายแรงไม่สามารถทำให้ความผิดถูกลบล้างหายไปได้ตามพรบลรร้างมลทินจึงยังเข้าข่ายคุณสมบัติที่ต้องขาดลงจากตำแหน่งทางการเมืองน,นี่ฮคือถ้าพูดถึงเก้าอี้ของผู้กองธรรมนัฐต,ตอนนี้ก็ร้อนๆหานาวๆแล้วนะครับเรื่องถูกส่งเข้าสู่ตุลาการสามนูนนะครับแล้วก็มันมีที่มาที่ไปหมดเลยนะครับ ก็ต้องมาดูกันต่อว่าสามนูนเนี่ยจะรับคำร้องไว้วินิจฉัยหรือเปล่าถ้าสารรับเนี่ยนะครับก็สูงเสียงเลยทีเดียวเพราะดูจากกรณีที่สารสั่งให้สมาชิกภาพการเป็นสวของนายประวีสิ้นสุดลงนั้นเนี่ยนะครับมันก็มีหลายมุมนะครับที่ละไม้คล้ายคึงกรณีของผู้กองธรรมนัฐอยู่ไม่น้อยนะครับคุณชมครับพูดถึงชื่อเ e. อปารินาไกรคุปสอสอจังหวัดราชบุรีพักพลังประชารัฐ มีเรื่องให้ต้องพูดถึงเยอะเลยนะครับวันนี้ที่จะมาพูดถึงเนี่ยจะข้ามเรื่องของคุณบุ๋มปนัดดาไปก่อนเพราะเหมือนมันก็จะจบละก็อยู่ที่ว่าทั้งสองคนจะติดใจกันแล้วจะรบกันต่อหรือว่าจะไปดําเนินคดีกันต่อหรือเปล่านะครับแต่จริงๆเมื่อพูดถึงคุณเอ๋เนี่ยนะครับเธอเนี่ยเปิดศึกหลายด้านมากนะครับต้องใช้คาว่าเปิดศึกหลายด้านมากคุณบุ๋มปนัดดาไม่ใช่คนแรกนะครับที่คุณเอ๋เขาไปไฟมา ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะขนาดประธานชวนเนี่ยนะครับเป็นผู้อาวุโสเป็นที่เคารพของบรรดานักการเมืองรุ่นลูกรุ่นหลานเนี่ยนะครับคุณเอ๋แกยังซัดมาแล้วเลยนะคุณเอ๋ยังเคยซัดมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แปลกหรอกครับที่คุณปุ๋มโดนเมื่อพูดถึงคุณเอ๋แกก,ก็ขยันซัดหลายคนเลยนะครับก่อนหน้านี้ที่เป็นคู่อาริตัวชกาดโดยตรงแล้วก็เป็นมวยคู่แรกของสภาชุดนี้ ก็ว่าได้นะครับนั่นก็คือระหว่างเอปบารีนากับช่อพันิกาวานิชอดีตโคศพ,พักอนาคตใหม่จำได้ไหมครับตอนเปิดศึกกันในช่วงการเปิดสภาใหม่ๆเนี่ยนะครับทั้งสองฝ่ายก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันเป็นจำนวนมากเนี่ยคุณบุม๋มกับคุณเอ๋ก็ต้องดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าวันหนึ่งเนี่ยนะครับจะเปิดคดีกันอีกก็จะมีสถานการณ์เดียวกับคุณช่อกับคุณเอ๋เนี่ยที่ทุกวันนี้ ก็แทบไม่มีวันว่างอ่ะนะครับนอกเหนืองานการของตนเองแล้วเนี่ยก็ต้องเที่ยวไล่เที่ยวขื่อไปโรงพักหรือว่าไปขึ้นศาลเพราะแต่ละคดีกว่ามันจะจบ่ยนะมันไม่ใช่สันส้นๆมันว่ากันเป็นหลักปีขึ้นไปเลยนะครับคุณผู้ชมอย่างล่าสุดเนี่ยเอปารีนาก็เคยแจ้งความดมําเนินคดีกับชอบพนธิกาเอาไว้คดีมันไม่ได้หายไปนะครับเพียงแต่ว่ามันไม่เป็นข่าวเท่านั้นเองล่าสุดทางสอน,อนอลุมพินีนะครับ เขาออกหมายเรียกให้ช่อพนิกาเนี่ยนะครับเดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหาโดยวันนี้คุณช่อเนี่ยนะครับก็เดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนเพื่อรับทราบข้อกล่าวหาหมินประมาทโดยการโฆษณาหลังจากที่ปารีนาแจ้งความมาไว้ตั้งแต่วันที่7สิงหาคมปีที่แล้วแบบเกือบปีนะครับเนี่ยยังไม่พ้นชั้นพนักงานสอบสวนเลยนะครับนี่ก็เดือนจะเดือนกร,รกฎาคมอยู่แล้ว เอ๋ไปแจ้งความมาไว้ตั้งแต่วันที่เอยตั้งแต่เดือนสิงหาคมปีที่แล้วจะครบปีแล้วเหมครับมันก็เหมือนชนักติดหลังที่ต้องทําให้การขยับเนื้อขยับตัวมีความลําบากเพราะต้องเที่ยวไปโรงพักนะเห็นไหมฮะฟ้องหมิ่นด้วยการโฆษณาจะปีหนึ่งแล้วนะครับคดียังไม่ยังไม่พ้นโรงพักเลยนะครับคุณผู้ชมครับขณะที่นางสาวพนิกาโคศพพักอนาคตใหม่ตอนนั้นเนี่ยมีการกล่าวหา นางสาวปารินาทํานองว่าทําให้สังคมแตกแยกก็เลยทําให้เอ๋ไม่พอใจหลังจากที่ไปสอนอลูพินีเนี่ยนะครับคุณพันิการหรือว่าคุณช่อเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวไว้แบบนี้บอกว่าตนเพิ่งได้รับหมายเรียกให้มารับทราบข้อกล่าวาหาหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเมื่อ3วันที่แล้วปกติแล้วตํารวจทํางานช้าบ้างเร็วบ้างหากคดีไหนอยู่ในความสนใจของประชาชนก็จะเร่งรัดดาเนินการแต่คดีนี้ผ่านมาแล้ว1ปี เพิ่งมีหมายเรียกนั้นช้าไปหรือไม่หรือว่ามีเหตุอะไรทําให้ต้องออกหมายเรียกในช่วงนี้หรือไม่ทั้งที่ในตอนนี้ประเทศไทยมีเหตุการณ์อะไรที่น่าสนใจมากกว่าคดีเล็กน้อยแบบนี้ทั้งเรื่องโควิดเงินกู้งบประมาณ1ล้านล้านบาทสําหรับคดีนี้ตนจึงไม่มีความกังวลใดๆอย่างไรก็ตามตนมองว่าประชาชนทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็นตามที่รัฐธรรมนูญกําหนดไว้คดีนี้ตนไม่มีความเป็นกังวลใดๆ นางสาวพนิกาบอกต่อนะครับว่าอย่างไรก็ตามเมื่อวานนี้รัฐสภา,ามีการตอบกระทู้สดเรื่องของนายวันเฉลิมที่ลี้ภัยการเมืองไปอยู่ประเทศกัมพูชาแล้วก็หายตัวไปทําให้ตนเนี่ยผิดหวังกับคําตอบของนายดอนปรมัตวินไนรัฐมนตรีต่างประเทศแทนที่จะตอบให้ประชาชนมั่นใจในกระทรวงการต่างประเทศที่ดูแลคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากอยู่ที่ต่างแดนแต่กลับไม่แสดงความกระตือรือร้นการติดตามหาตัวนายวันเฉลิมทั้งที่เป็นภารกิจหลัก กระทรวงการต่างประเทศจะต้องดูแลคนไทยโดยไม่แบ่งว่าเป็นคนส่วนมากหรือว่าคนส่วนน้อยก็แถมประเด็นนี้เข้ามาด้วยนะครับเมื่อเดินทางไปรับทราบข้อหาตามหมายเรียกของพนักงานสอบสวนหลังจากที่ย้ำนะครับว่าเอเเนี่ยแจ้งความมาไว้ตั้งแต่สิงหาปี62ช่อยังตั้งข้อสังเกตเลยครับนี่คดีผ่านมาจะเป็นปีแล้วนะเพิ่งได้รับหมายเรียกทําไมมันช้าหรือว่าทําไมต้องเป็นช่วงนี้เนี่ยก็ดูเอาไว้แล้วกันนะครับว่า เอ๋ ه, กับบุ๋มเนี่ยจะยังคงเปิดศึกใช้ช่องทางทางกฎหมายต่อสู้กันหรือไม่คดีมันก็ไปโล,ลงพักหรือเปล่านี่ก็ขออนุญาตพูดนะครับเออเพราะว่าปัจจุบันนี้ตํารวจเขาก็บ่นนะว่าคดีอาญากรรมอ่ะคดีฉกชิงวิ่งราวในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เยอะมากคดีอะไรก็ตามแต่ที่พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเนี่ยตารวจแต่ละพื้นที่ทําคดีกันแทบไม่ทันนะครับนี่ผมพูดจริงๆนะใครที่อยู่วงการสอบสวนเนี่ยจะรู้ ว่าแต่ละปีเนี่ยนะครับการสอบสวนคดีของตํารวจเนี่ยนะครับค้างอยู่เนี่ยเยอะมากคือค้างอยู่ขนาดไหนรู้ไหมฮะคุณผู้ชมครับพนักง,งานสอบสวนชุดเดิมเนี่ยทำคดีเดิมยังไม่เสร็จเลยนะครับแต่พอถึงฤด,ดูการโยกย้ายเขาถูกย้ายไปอยู่สอนออื่นหรือไปอยู่ส,อออออสอพอ,อื่นแล้วสํานวนก็ต้องให้พนักง,งานสอบสวนชุดใหม่เนี่ยที่ถูกแต่งตั้งเข้ามาแทนเนี่ยมาทําแล้วก็ต้องแทบจะนับหนึ่งใหม่เพราะไม่ได้มีความเข้าใจมาตั้งแต่ต้น ถ้าคดีอะไรเหล่านี้เนี่ยมันขึ้นไปศาลขึ้นไปโรงพักเยอะๆเนี่ยนะครับขอให้รู้ไว้เลยนะครับมันก็จะไปกระทบกับคดีคอขาดบาดตายคดีขโมยคดีโจรคดีอะไรก็ตามแต่ที่เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนก็ฝากให้คิดหน่อยนะครับไม่ใช่ว่าเราจะฟ้องอะไรเราจะแจ้งความอะไรก็ทําแล้วมันจะมันจะเป็นประโยชน์เสมอไปบางครั้งมันก็ไปเบียดบังคดีของพี่น้องประชาชนเขาด้วยนะฮะนะครับทั้งหมดทั้งมวลนี่คือ อีซี่ยุคนข่าวประชาชนนะครับวันนี้มาเจอกัน3-4ประเด็นเน้นๆน,น,นะครับโดยเฉพาะประเด็นทางการเมืองที่เกี่ยวข้องกับสถานะของนายกและรัฐมนตรีขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ